สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์เลยนะครับ กดแชร์ไปเลยฮะแล้วที่สำคัญฮะอย่าลืมนะฮะกด subscribe ด้วยนะฮะอยู่ตรงนี้ฮะ subscribe นะฮะอย่าลืมนะครับ วันนี้ทุกคนครับผมจะพาทุกคนฮะมาดูคันนี้เลยนะครับรถหรูๆฮะรถเอ่อเขาเรียกอะไรรถผู้บริหารเลยนะคันนี้นะฮะอ่า ถ้าเกิดว่าใครที่เอ่อในตำในตำนานนะในอดีตของของรถคันนี้รุ่นนี้นะครับ Nissan Teana นะฮะปี สองพันสี่ ตัวนี้ฮะหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยเป็นรถในฝันของผมเลย คันนี้นะฮะวันนี้นะครับผมจะเอารถคันนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมฮะแต่ผมบอกเลยนะฮะว่าราคานะฮะประทับใจแน่นอนราคา วีออส นะฮะคันนี้นะฮะ รถราคาล้านกว่าบาทนะครับถ้าเกิดพูดถึงป้ายแดงครับ อ่าถ้าเกิดพูดถึงป้ายแดงนะฮะล้านกว่าบาท แต่วันนี้ไม่ต้องมีเงินล้านนะฮะทุกคนฮะ มีเงินแสนนิดๆก็ซื้อได้นะฮะนี่คันนี้เลยครับ Nissan Teana ปี สองพันสี่ นะฮะตัวนี้นะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะทุกคนฮะไม่ต้องกลัวฮะว่ารถจะมีปัญหานะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหารับซื้อคืนเงินคืนรถเต็มจำนวนเลยนะครับอ่ามาดูเลยครับว่ารถคันนี้นะฮะสภาพเป็นยังไงบ้างแล้วราคานะฮะพูดถึงนะฮะ ราคาค่อนข้างจะถูกมาก วันนี้เอาไปราคาเบาๆเลย รถปีต่ำๆอย่างเงี้ยฮะผมขายราคาเงินสดนะฮะอ่าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ฮะปี สองพันสี่ นะ มาดูสภาพก่อนดีกว่าครับ ทำไมถึงขายถูกจัง แล้วขายถูกอย่างเงี้ยขับได้หรือเปล่าขับได้สิครับนี่มาดูนี่ก่อนครับถ้าพูดถึงฝั่งนี้นะฮะนี่มาดูฝั่งนี้ก่อนไล่เลยครับ ฝั่งนี้พูดถึงไม่ต้องเก็บงานนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเคยเก็บสีมาแล้วนะฮะเพราะว่าเนี่ยมีเคาะกุ๊ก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 นะฮะอ่ะมาดูกระจังหน้าก่อนครับดูไฟกันครับ ดูไฟหน้าฮะไฟหน้า ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับยังใสอยู่นะครับอ่ะดูกันชนกันชนหน้าก่อน กันชนหน้าพูดถึงโอเคนะฮะไม่ต้องเก็บงานฮะกระจังหน้าตัวนี้ฮะ ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะฮะจะมีโลโก้นิสสันตัวนี้อยู่นะครับ อ่าจะมีโลโก้นิสสันอยู่นะครับ มาดูไฟฝั่งนี้เลยครับดูไฟฝั่งนี้เลย เดี๋ยวผมรายงานให้ทุกคนได้ชมนะฮะไฟฝั่งนี้ถือว่าโอเคนะฮะไม่มีแตกนะฮะ อ่ะมาดูยางก่อนครับยางคันนี้นะฮะเนี่ยยางคันนี้ก็ถือว่าสภาพถือว่าโอเคนะจะเป็นแม็กนะฮะตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสี่ นะฮะถ้าพูดถึงรุ่นนี้ของเขานะฮะจะเป็นตัวท็อปสุดนะฮะ สองสามศูนย์ Jm นะครับ อ่านะฮะเป็นตัวท็อปสุด วี หก นะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้ถือว่าไม่ต้องเก็บงานนะฮะอ่า ถือว่าไม่ต้องเก็บงานนะฮะฝั่งนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่าหลังคาหลังคาถือว่าสีเต็มนะไม่ต้องเก็บงานนะฮะ อืมมาดูฝั่งนี้เลย รถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับถือว่าไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับอ่ะ นี่มาดูฝั่งนี้เลยครับถ้าพูดถึงนะฮะตัวนี้นะฮะฝากระโปรงคือไม่ต้องเก็บงานนะ นี่ฮะเห็นไหมครับตัวนี้จะรุ่นของเขาคือตัวท็อปสุดนะฮะสองสามศูนย์นะครับ Jm นะครับ วี หก นะฮะตัวนี้นะฮะปีสองพันสี่นะฮะถ้าพูดถึงเนี่ย กันชนหลังนะครับกันชนหลังจะมีรอยตัวนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ถ้าพูดถึงเก็บงานก็ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณพันหนึ่ง นะฮะ ก็ถือว่าไม่ไม่เยอะนะครับอ่า พันกว่าบาทนะฮะ มาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับมาดูฝั่งนี้ต่อเลย ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ถือว่าโอเคนะฮะไม่ต้องเก็บงานนะครับ อ่าฝั่งนี้ไม่ต้องเก็บงานนะฮะจะมีรอยหลักยิ้มตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะนี่ตรงนี้ ถ้าพูดถึงใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะพูดถึงนะฮะ ฝากระโปรงฮะลืมไปฮะฝากระโปรงมีตรงนี้นะฮะนิดหนึ่งนะครับต้องเก็บงานนะนี่ตรงนี้นะฮะ นี่ อ่าภาษีดูให้ครับภาษีวันที่สามธันวานะครับหกห้านะครับวันที่สามธันวาหกห้านะครับ เล่มชุดโอนครบนะฮะเห็นไหมครับ รถคันนี้นะฮะผมจะบอกฮะรถคันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนฮะแต่ว่าไม่ลงเล่มนะครับไม่ลงเล่ม ถ้าพูดถึงพ่อค้าชอบนะไม่ลงเล่มนะฮะเพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปดัดแปลงได้ครับไปปรับปรุงได้นะฮะไปไปซ่อมไปแก้ไขได้แต่ว่าพูดถึงนะผมขายรถนะครับผมขายตามสภาพถ้าเกิดว่าคุณรับได้คุณเอาไปแต่ถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ เดี๋ยวไว้คันหลังครับไว้คันหลังรถมันจะมีเข้ามาเรื่อยผมบอกเลยนะฮะว่า ถ้าเกิดในราคาตามเว็บไซต์นะฮะผมให้ทุกคนส่องเลย ในตลาดรถอะไรก็ได้ฮะปกติเขาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่วันนี้ฮะราคานั้นพูดถึงอ่ะไม่ต้องขายเลย เอาราคาผมเลยฮะ หนึ่งแสนสองหมื่น ห้าพัน บาทขอเป็นเงินสดนะฮะอ่ามาดูภายในต่อฮะภายในต่อฮะรถคันนี้ผมบอกเลยฮะว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับสมบูรณ์มากจริงๆฮะ ตอนที่ผมตัดสินใจซื้อคันนี้นะฮะ แทบจะไม่ได้ดูรถเลยนะ โทรคุยอย่างเดียวนะฮะแล้วเอารถมาเลยนะฮะอ่ะดูภายในก่อน ภายในตัวนี้ฮะเป็นเบาะสีครีมนะฮะเป็นเบาะสีครีมนะฮะอ่าพูดถึงเบาะสีครีมก็สวยนะ อ่าเห็นไหมครับ เบาะถือว่าสมบูรณ์นะฮะของแท้โรงงานนะฮะของดั้งเดิมของเขาเลยฮะอ่าตัวนี้ดูดูคอนโซลหน้าก่อน คอนโซลหน้าถือว่าสมบูรณ์นะ รถหรูมากนะตัวนี้ฮะมีลายไม้ด้วยเห็นไหมฮะอ่าแล้วเกียร์เขาฮะเกียร์เขานี่คือเป็นลายไม้นะฮะถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนเนี่ย ถ้าใครขับรุ่นนี้ ถือว่าโคตรหล่อเลยนะฮะแผงประตูถือว่าโอเคนะฮะ ลืมอะไรป่ะ ลืมดูห้องเครื่อง เอ๊ เรารีวิวไปรีวิวมาก็ลืมอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนนะครับดูห้องเครื่องก่อนเดี๋ยวไป ไปต่อนะฮะเดี๋ยวดู ดูรอบๆนะฮะอ่ะดูดูห้องเครื่องก่อน ตัวนี้นะฮะรุ่นนี้จะมีโช้คนะฮะจะเป็นโช้คนะฮะถ้าเกิดว่าปิดเปิดอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับจะมีโช้คนะฮะอาจจะมีโช้คนะฮะอ่ะสังเกตเลยนะครับ เปิดรถมาเลยนะครับถ้าเกิดทุกคนกลัวรถยนต์มือสองนะฮะ แต่ผมบอกเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาช่องผมแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวฮะ ดูรถไม่เป็น ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมบอกให้ คุณรับได้สภาพแบบนี้ ราคานี้ คุณเอาไป คุณรับยังไม่ได้ สภาพไม่ดี คุณยังไม่ต้องเอานะครับ ถือว่าแฟร์ๆนะฮะ เดี๋ยวผมรายงานให้ทุกคนได้ชมนะว่ารถคันนี้นะฮะ อ้าว เดิมหรือไม่เดิม อ่ะ มาดูนี่นะครับ สังเกตเลยเปิดฝากระโปรงมาปั๊บนี่ เรารู้เลยว่าน็อตขยับแล้วเห็นไหม เห็นไหม น็อตฝากระโปรงขยับนะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับ เอ๊ะทำไมมันถึงขยับ สงสัยไหม อ่ะ คุณสงสัยไหมว่าทำไมน็อตถึงขยับ นี่ มาสังเกตตรงนี้เลย ตรงนี้เห็นไหม เบ้าโช้คเห็นไหมฮะ เหลื่อมเหลื่อมไหม เหลื่อมไหม เอ๊ะทำไมมันเหลื่อมผิดปกติวะเนี่ย แล้วมาดูฝั่งนี้อ่ะ มาดูฝั่งนี้ก่อน อ่ะ ผมให้สังเกตเลย มาดูฝั่งนี้อ่ะ ดูฝั่งขวา ฝั่งขวาไม่ได้เดิมนะ ตัว อาร์ ยังอยู่ครบ อ่ะ ไปดูฝั่งนู้น อ่ะ กล้องสับไป ไปดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตัว L มีไหม ตัว L ไม่เห็นครับ แสดงว่ารถคันนี้นะฮะ มันโดนเบียดข้างมานะฮะ แล้วตรงซุ้มโช้คนะฮะ ตรงตรงโช้คนะฮะ ซุ้มโช้คจะมีการเก็บงานมานะฮะ เห็นไหมครับ จะมีการหยอดกาวมาใหม่นะฮะ เห็นไหม แต่ว่าแก้มฝั่งนี้ได้เดิมนะ จับดูเนี่ยได้เดิมนะ เอ่อ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ เนี่ย ตรงนี้มีการเก็บงานมานะฮะ เห็นไหมครับ มันเหลื่อมเหลื่อมผิดปกตินะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่สังเกตนะฮะ ผมบอกเลยนะฮะ ไม่รู้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้อยู่ในวงการรถยนต์มือสอง คนไม่ได้ทำเกี่ยวกับรถ ผมบอกให้ฟันธงเลย โอ้โห เห็นแล้ว เห็นเปิดรถมาเนี่ย สตาร์ทเครื่องดู ขายราคาแสนเจ็ด คุณตัดสินใจเอาเลยนะฮะ คุณไม่ได้รู้รถเลย อ่า แต่ว่าคานเนี่ยฮะ คานได้คานเดิมนะ นี่ เห็นไหมครับ ได้คานเดิมนะเนี่ย เนี่ย เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ นี่สังเกตตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะฮะ เห็นไหม มีการเก็บงานมานะฮะ เห็นไหม เนี่ยมีการเก็บงานมา เก็บสีมาเนี่ย อ่า ฝากระโปรงฮะเนี่ย ฝากระโปรงก็จับดูเลยฮะ นี่ ฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรง ฝากระโปรงก็เปลี่ยนมานะฮะ เห็นไหมครับ นี่ อ่า ฝากระโปรงก็เปลี่ยนมานะฮะ เห็นไหมครับ ฝากระโปรงนี่เปลี่ยนมานะฮะ แต่ว่าคานตรงนี้ฮะ ได้คานเดิมหมดเลยนะ ได้คานเดิมหมดเลยฮะ แล้วมาดูซุ้มฝั่งนี้ฮะ เห็นไหมครับ ซุ้มฝั่งนี้นะฮะ น็อตไม่มีขยับนะ ตัว อาร์ ยังอยู่ครบนะฮะ เห็นไหมครับ อาร์ ยังอยู่ครบนะฮะ ตัว อาร์ ยังอยู่นะ ฝั่งนี้ได้เดิมนะฮะ แต่ฝั่งฝั่งเนี้ย เอ่อ รถอาจจะโดนเบียดตรงนี้มานะฮะ ฝั่งนี้มา เบียดฝั่งนี้มานิดหนึ่งนะครับ อ่า เขาก็เลยมีการซ่อม แล้วก็ฝากระโปรงอาจจะบี้นะฮะ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับ อ่า ที่สำคัญเลยฮะ ดูที่เครื่องก่อนครับ เครื่องมันโอเคไหม แต่ถ้าเกิดเครื่องมันโอเคนะฮะ โดนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ดูที่ราคา ถ้าเกิดราคาที่แบบถูกฟังได้ก็คือจบได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่าครับ ว่าเครื่องตัวนี้มันโอเคไหม มันนิ่งไหม อ่ามาดูสภาพเครื่องดีกว่าฮะถือว่านิ่งมากเลยนะฮะ ที่ผมตัดสินใจซื้อรถคันนี้เพราะว่าอะไรบ้างฮะสภาพเครื่องเกียร์ สมบูรณ์มากเลยนะครับ perfect มากเลยฮะอ่า นี่นะฮะเห็นไหมครับสภาพเครื่องนิ่งๆนะฮะเห็นไหมเดี๋ยวผมดึงนี่ให้ดูฮะ อ่าน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องไม่มีพ่นนะฮะเห็นไหมครับ แหมไม่มีพ่นนะฮะ เหียย้วยนะฮะเห็นไหมครับ อ่าถือว่าน้ำมันเครื่องไม่มีไอพ่นนะฮะเห็นไหมครับ ถือว่ายังนิ่งอยู่นะฮะ นี่โอเคนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัว วี หก เลยนะตัวใหญ่เลยนะฮะ ตัวท็อปสุดของรุ่นนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับนิ่งมากเลยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวไปดู ข้างๆต่อมาฝั่งนี้เลยครับ มาฝั่งนี้เลยนะฮะ จะขอปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้ก่อนฮะ อ่ะมาดูสภาพฝั่งนี้เลยฮะมาดูสภาพฝั่งนี้เลยฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวต่อนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ลืม ลืมขั้นตอนไปนิดหนึ่งนะฮะอ่ะมาต่อเลยครับ มาดูฝั่งนี้นะฮะว่าเดิมไม่เดิมนะครับมาดูฝั่งนี้เลยฮะ นี่ ถ้าฝั่งนี้นะฮะได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะไม่มีโดนนะฮะฝั่งนี้นะฮะถือว่าสวยนะฮะฝั่งนี้ อ้าว ฝั่งนี้ถือว่าเดิมนะฮะ ดูประตูก่อนครับประตูฝั่งนี้นะฮะประตูฝั่งนี้จับดูเลยฮะเห็นไหมครับนี่ประตูนี้คือประตูเดิมไม่ต้องจับมากนะฮะมีเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเดี๋ยวสังเกตนะฮะเนี่ยกาวของเขานะฮะยังอยู่ยังเดิมสวยนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรถว่าเดิมไม่เดิมให้นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะ ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับดึงดูเลยครับเห็นไหมครับนี่ ดึงดูนิดหน่อยนะครับ ได้เดิมนะฮะ อ่ะ ประตูฝั่งนี้นะฮะประตูฝั่งขวานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจับให้ดูเลยครับ ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะฮะ ดูภายในตัวนี้ก่อน ภายในตัวนี้พูดถึงนะผมชอบนะ มันหรูหราอลังการมากนะฮะแล้วก็จะมีระบบแอร์ตัวนี้นะเห็นไหมครับ จะมีระบบแอร์ด้วยนะนี่แอร์หลังเลยนะฮะ เบาะเบาะถือว่าสมบูรณ์ฮะดู ดูหลังคาก่อนเพดานก่อนดูเพดานสวยไหม เพดานถือว่าสะอาดสวยนะฮะ เออรถแบบรถไม่ได้ช้ำเลยนะฮะคันนี้นะฮะรถไม่ได้ช้ำเลยถ้าพูดถึงนะเทียน่านะครับ บางทีนะฮะเราสังเกตนะฮะถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นอาจจะมีตัวเปิดจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ตัวเปิดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่สังเกตอะมองไม่เห็นนะเนี่ยดึงตรงนี้ นี่เห็นไหมครับอันนี้คือน้ำมันนะ เวลาเติมน้ำมันนะครับ อ่ะ บางบางครั้งนะฮะบางครั้งก็ลืมนะเพราะว่ารถเรา เราขายเยอะนะครับมันหลายรุ่นนะครับมันไม่ได้ขายแค่แบรนด์เดียวนะครับ คือเจอคันไหนรุ่นไหนก็ซื้อหมดนะครับดูหมดนะครับ ก็เอามาหมดทุกรุ่นนะครับ ฝั่งนี้สังเกตเลยฮะฝั่งฝั่งนี้สังเกตเลย นี่ น็อตไม่มีขยับนะ น มันได้หลังเดิมนะฮะดูง่ายๆเลยฮะดูได้ง่ายเลยแล้วจับจับฝากระโปรงดูนะฮะเห็นไหมครับนิ่มนะฮะ กาวเดิมนะครับเดิมนะครับนี่ ฝั่งนี้เหมือนกันครับฝั่งนี้เหมือนกันมาดูสังเกตเลยครับ สังเกตน็อตนะฮะไม่มีขยับนะ แล้วรางน้ำฝนเนี่ยฮะสวยมากเลยนะครับอ่ะ พอเปิดมาปุ๊บนะฮะเห็นไหมครับ กุญแจอยู่ครบนะฮะ อ่ากุญแจแม่แรงอยู่ครบนะ อ่ะ เปิดเลยครับนี่ ตัวนี้นะฮะ เอายางอะไหล่หายนะครับยางอะไหล่ไม่มีฮะมีแต่ยางนะฮะเห็นไหมครับ เพราะว่าตัวนี้เขาเคยติดแก๊สมาก่อนนะเป็นแก๊สโดนัทนะฮะก็ถอดออกนะ นะครับ อ่าแล้วข้างหลังนี้ได้เดิมนะ คือบางคนก็ซื้อรถมานะฮะมีแก๊สนะฮะแต่ว่าเขาก็ถอดออกนะบางคนก็ไม่ชอบนะจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะรถ ถ้าเกิดเคยติดแก๊สมาถ้าเราไม่ชอบเราถอดออกเลยนะฮะเราเพื่อรักษาสภาพเครื่องของรถนะฮะ ดูข้างหลังของเทียน่าก่อน ข้างหลังของเทียน่าเนี่ย พูดถึงใหญ่นะ ใหญ่มากสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะคนคนหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับเดี๋ยวผม test ให้ดูนะ test <laughs> แล้วออกไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมสามารถเข้าไปเลยนะฮะ อ่านี่เห็นไหมครับ ผมสามารถเข้าไปเลยนะเนี่ยมันกว้างมากนะถ้าเกิดพูดถึงนะรถแบบ ถ้าถ้าเกิดพูดถึงสมัยก่อนนะออกยากนิดนึงนะครับ โอ้ยทรมานจริงเนาะกว่าจะได้ขายของแต่ละแต่ละคันนะฮะ มันไม่ได้ง่ายๆนะครับ นี่ดูเด็กเปื้อนไปละ โอ้โห ครับ ออกก็ออกยากแต่จริงๆใหญ่จริงนะฮะใหญ่จริงนะฮะ อ่ะมาดูฝั่งนี้ต่อเลย เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน อ่ะมานี่เลย มาฝั่งนี้ต่อเลยครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูนี่ ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะครับนี่ได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับ นี่ได้เดิมนะครับฝั่งนี้ได้เดิมนะครับ พูดถึงรถมีตำหนิสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดคนไม่ซีเรียสนะครับผมว่าเอาได้นะ นี่ สีแต้มโรงงานยังอยู่นะเห็นไหมครับ พูดเบาไปปะ <laughs> อ่ะมาฝั่งนี้เลยฮะ ประตูฝั่งนี้ฮะผมให้ดูเลย นี่ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะ ไม่ยากครับไม่ยากครับจับดูเลยฮะถอดดูเลยฮะถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดข้องใจหรือว่าไม่มั่นใจก็ถอดดูเลยฮะอ่ะดึงดูเลยฮะ มาฝั่งนี้ต่อมาฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้นะฮะถ้าพูดถึงฮะรถคันนี้นะฮะมันจะมีเบียดข้างหน้าใช่ปะ แล้วเราสังเกตเลยฮะว่ารถมันโดนชนถึงไหนมันลูดมาถึงนี่ไหม ดึงดูเลยครับ นี่ ฝั่งนี้ยังได้เดิมอยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่ได้เดิมนะฮะ พูดถึงฮะรถโดนนิดเดียวนะฮะโดนไม่เยอะนะฮะ นี่ ดูแผงประตูเขาก็ไม่ช้ำนะ เดิมเดิมเลยนะฮะเนี่ยเดิมเดิมของโรงงานเลยฮะลายไม้นะฮะมีมีรอยนิดหน่อยนะครับ อ่ะจับดูประตูฝั่งนี้ นี่ประตูฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับได้เดิมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเช็คเกียร์ให้ดีกว่าครับ รถรุ่นนี้ผมบอกเลยนะฮะปัญหาก็จะมีเหมือนกันนะฮะ ถ้าคนที่เล่นรถรุ่นนี้ประมาณนี้อยู่ปีต่ำๆอย่างนี้นะฮะผมบอกเลยเลยนะฮะว่า จะต้องเช็คให้หมดนะครับเช็คระบบเกียร์ก่อนนะฮะ อ่ะเข้ามาเลยครับ นี่ เดี๋ยวผมเช็คให้เลยครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นรีโมทนะฮะคือวางตรงไหนก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้นะครับนี่ นะฮะ เดี๋ยวผมเช็คเกียร์ให้ครับ ลืมลืมบอกไมค์ผมบอกไมค์ก่อนเดี๋ยวค่อยเช็คเกียร์นะครับ ไมค์ตัวนี้นะฮะวิ่งอยู่ที่สองแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสอง ถามว่าไมค์แท้ไหม ผมก็ได้มาอย่างนี้นะฮะ ผมไม่ไปทำแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เอารถคันนี้ไปนะฮะ ผมจะแถม พระ ให้ไปคุ้มครองทุกคนนะฮะ นี่นะฮะผมแถมให้เลยนะฮะพระเอาไปบูชากันครับ นี่ ดูสภาพเกียร์ก่อนไหม อ่า ถ้าพูดถึงนะฮะสภาพเกียร์ของรถรุ่นนี้นะฮะถ้าพูดถึงนะฮะรถเก่าๆอย่างนี้นะฮะ มันเป็นมีมันมีปัญหาต้องทำใจนิดนึงนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมให้เช็คดูเลยฮะ เกียร์ไม่มีกระตุกนะ อ่า เห็นไหมครับเกียร์ก็ถือว่าสมบูรณ์ไม่มีกระตุกนะ นี่ โอเคนะไม่มีกระตุกนะ แต่ถามว่ากลัวไหมฮะซื้อรถรุ่นนี้ครับถามว่าวูบแรกเนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะฮะ เพราะรถมันหลายปีแล้วกลัวจะมีปัญหาเพราะว่าระบบเกียร์ระบบอะไรเงี้ยฮะเวลาซ่อมมันก็หลายตังค์อยู่นะครับ ระบบแอร์นะฮะระบบแอร์ถือว่าเย็นนะ เห็นไหมครับ ระบบแอร์เนี่ยสามารถปรับได้นะฮะเห็นไหมครับซ้ายขวานะฮะคือมัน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 จะนี่ได้เลยฮะเนี่ยปรับอุณหภูมิได้เลยฮะเห็นไหมครับ เราจะเอาเท่าไหร่ อันนี้คือยี่สิบสองอ่า อันนี้ยี่สิบสามนะฮะ อ่ายี่สิบห้านะฮะแต่พูดถ้าพูดถึงนะฮะ ถ้าร้อนเราก็ปรับให้สุดเลยนะครับเห็นไหมครับยี่สิบ ในฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะเราสามารถปรับได้นะครับยี่สิบ แอร์ข้างหลังก็ถือว่าเย็นนะฮะเย็นปกตินะฮะ ตรงนี้ลูกค้าเขาติดจอมานะ ใช้ได้ป่ะ เฮ้ยใช้ได้นะ เนี่ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อย่าง จะเปิดเพลงให้ฟังหน่อยไม่มีซีดีฮะ อ่า เดี๋ยวทุกคนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนมือกล้องครับ หยิบหยิบเล่มให้ผมหน่อยเดี๋ยวปิวครับโอเคขอบคุณครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะลองนะฮะให้ทุกคนได้ชมนะฮะว่า รถสภาพเป็นยังไงบ้างฮะ เนี่ย detail มีบอกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเช็ค ระบบไฟฟ้านะครับ อ้าว ระบบไฟฟ้า ขึ้นได้ปกตินะฮะ อ่าแต่ว่าฝั่งนี้นะฮะรู้สึกว่า ตัวล็อกตรงนี้จะเสียนะฮะถ้าเกิดว่าลงปุ๊บ อ่าขึ้นไม่ได้นะครับเห็นไหมครับมือกล้องมือกล้องซูมไปเลยครับมือกล้องดึงดึงไปฮะ มือกล้องดึงเออมือกล้องดึงให้อ่าขึ้นได้ปกตินะฮะน่าจะเป็นตัวล็อกตรงนี้นะฮะอ่า แล้วก็ลูกค้าเขาติดกล้องกล้องถอยหลังมานะครับอืม ตัวนี้ผมบอกนิดนึงนะฮะรถมันเคยติดแก๊สมานะครับพอรถมันเคยติดแก๊สมาเนี่ย ไฟรูปรูปเครื่องมันจะโชว์นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าเนี่ยเขาสามารถที่จะไปลบโค้ดได้นะเขาไปลบโค้ดเอานะครับก็ พวกแก๊สเกิร์ตเนี่ยเขาถอดหมดแล้วนะครับก็ถือว่าปกตินะฮะ ผงอะไรก็ถือว่ามีร่อนๆอยู่นะครับแต่ว่าเขาใส่ซองมานะฮะมันจะมีลอยๆอยู่นะครับเห็นไหมครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองก่อนนะฮะจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกนะฮะว่ารถรุ่นนี้นะฮะ คือต้องเช็คดีๆจริงๆนะฮะเพราะว่าโอกาสที่จะซ่อมหรือว่ามีปัญหามันมีนะฮะเพราะว่ารถมันปีมันเก่าแต่สำหรับคนที่ชอบนะฮะอย่าลืมนะฮะมันจะมีคนที่ชอบกับคนที่ไม่ชอบนะบางคนเขาชอบนะฮะ สมัยอดีตเนี่ย มันซื้อไม่ได้เพราะว่าราคามันแพงตัวนี้ถ้าเกิดว่าป้ายแดงอ่ะร้านรู้สึกว่าร้านเกือบล้านห้านะผมจะบอกให้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแต่ว่าราคานี้เป็นเป็นราคาแบบว่าใครก็สามารถที่จับต้องได้เพราะว่ามันราคามันตกแต่ว่ารถมันยังดูดีอยู่นะครับถ้าพูดถึงนะฮะรถมันยังโอเคอยู่นะฮะ โอเคครับผมทุกคนฮะก่อนอื่นนะฮะเวลาขับรถอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะ เวลาขับรถครับเพราะว่าอันตรายบางทีก็อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับใช้รถนะฮะต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ อ่าอยู่ในท้องถนนนะฮะ เนี่ยพูดถึงเกียร์ก็ปกตินะ เห็นไหมฮะเกียร์ถอยนะฮะ เนี่ยจะมีเขาติดเขาเขาติดกล้องมานะฮะนี่ เอ๊รถช่างเนี่ยจอดเกะกะมากเลยเนี่ย เนี่ยเกียร์ก็ถือว่าพูดถึงก็เข้าแบบไม่มีกระตุกนะ ออกได้ไหมเนี่ย ช่างช่าง ขยับรถให้หน่อย โอ้โหเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ อะขายมาห้าหมื่น <laughs> มาห้าหมื่นห้าหมื่นเดี๋ยวซื้อเลย ไม่ยอมขายอีกจีบตั้งนานเนี่ย เนี่ย ไม่ยอมขายเพราะผมจีบมานานนะนะผมให้ห้าหมื่น <laughs> เขาซื้อมาแสนกว่าบาทนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้นะเป็นสมัยก่อน <laughs> ก็หลายปีมาแล้วครับแต่รถเขาห่วงก็ใช้ดีฮะ อ่า เดี๋ยวเช็คแหลกพวงมาลัยก่อนนะครับ แหลกพวงมาลัยถือว่าปกตินะไม่มีอะไรนะฮะไอ้ไหมครับ อ่าไฟเลี้ยวระบบไฟเลี้ยวปกตินะซ้ายขวานะฮะ ที่ปัดน้ำฝนนะฮะถือว่าปกตินะฮะอ่า ปั๊มน้ำที่ปัดน้ำฝนถือว่าปกตินะครับ ปกติเลย อ่า น้ำมันน่ะใกล้หมดแล้วเนี่ย ที่เขาเอารถมาให้เขาไม่ได้เติมให้เลยเนี่ย ใกล้หมดแล้วเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย อ่า เดี๋ยวเช็คระบบเกียร์สักนิดหนึ่งนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมให้รถขยะเขาถอยก่อน เอพูดถึงเย็นมากเนาะพูดถึงนะโอเคเลยแหละ เนี่ยพูดถึงนะฮะถ้าพูดถึงถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาเรื่องระบบเกียร์นะเวลาเราใส่เกียร์ค้างอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราเหยียบเบรกไว้นะฮะเราเหมือนเราจอดเงี้ย คือ มันก็จะมีการกระตุกนะฮะ อ่ามีการกระตุกนะ เนี่ยพูดถึงก็สมบูรณ์อยู่นะ แต่อนาคตนะฮะอนาคตอะรถทุกคันทุกรุ่นนะฮะเวลามันใช้ไปนานๆนะครับมันก็จะต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะเพราะว่า มันจะต้องมีซ่อมบำรุงบ้างนะครับ คนมีรถก็เหมือนมีลูกนะฮะเราก็ต้องดูแลเขานะฮะน่า พูดถึงเกียร์ปกตินะเดี๋ยวผม speed ให้ เนี่ยเห็นไหม นี่ ช่วงล่างถือว่าโอเคเลยนะฮะช่วงล่างถือว่าดีเลยนะครับ ถือว่า perfect มากแล้วรถคันนี้ผมถือว่าโอเคอะนะ แล้วราคาอะไรบ้างราคามันถูกมากราคามันเบามากราคา วีออสเลยฮะจากที่ผมขายไปที่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทที่ว่ารีวิวครั้งที่แล้วเนี่ยผมจำไม่ได้นะ วันนี้ผมลดไปอีกอ่า วันนี้ผมลดไปอีกเหลือหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โอ้โหถูกมากถามว่าขายแล้วมันได้อะไรเนี่ยขายแล้วมันมีอะไรแต่ไม่เป็นไรครับขอให้ได้ขายเดี๋ยวขาดทุนกำไรมากกำไรน้อยเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปหาใหม่ครับเพราะว่ารถมันมีเข้ามาบ่อยๆนะครับอ่า พูดถึงเกียร์สมบูรณ์นะฮะเกียร์สมบูรณ์นะ ถือว่าโอเคเลยแหละ ถ้าเป็นผมถ้าผมไม่มีรถผมก็ชอบเลยแหละผมเอาไว้ขับเลยนะ อ่า อ่าสมบูรณ์ครับเกียร์สมบูรณ์นะฮะช่วงล่างดีฮะแอร์เย็นฮะระบบไฟฟ้านะครับใช้ได้ หมดนะครับอ่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบยังไงนะฮะผมบอกฮะว่าให้โทรมาหาผมก่อนนะฮะเอ่อ เอ่อเต็นท์ผมอยู่ที่ Tee Pattaya นะครับอ่าก็อยากให้ทุกคนโทรมาแล้วก็สอบถามรายละเอียดนะฮะเบื้องต้นนะฮะแล้วก็ทักลงทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งรูปให้เพิ่มนะครับอยากให้ทุกคนมาดูรถก่อนนะฮะก่อนตัดสินใจซื้อนะฮะว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะฝากแชร์นะฮะ ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ให้พี่น้องเรานะฮะให้คนที่ไม่มีรถทุนน้อยๆเอาไปใช้งานกันนะฮะอ่าฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ